เงารัตติกาลแห่งตานี นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าดงพงไพร มีต้นกล้วยตานีสูงตระหง่านตั้งเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ ในหมู่ชาวบ้านที่เชื่อในตำนานโบราณ ต้นกล้วยตานีถูกมองว่าเป็นที่สถิตของผีผู้หญิง ที่งดงามแต่แฝงไว้ด้วยความน่ากลัว นางตานีคือหนึ่งในผีที่มีพลังเร้นลับ เธอไม่ได้เป็นเพียงภูตพรายที่สิงสถิตในต้นกล้วยเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้คุ้มครองป่าไม้และธรรมชาติที่มีพลังลึกลับ ตำนานเริ่มต้นจากการที่นางตานีเคยเป็นเทวดาในชั้นจตุมหาราชิกา แต่ด้วยกรรมที่สะสมในอดีตชาติ เธอต้องมาสถิตในร่างผีที่อยู่ในต้นกล้วยตานี เทพนารีที่เคยรุ่งเรือง แต่กลับต้องใช้ชีวิตเป็นผีที่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติ